ครับผมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผม ตอนนี้งานด่วนครับผมวันนี้นะครับ ก็จะพักผ่อนพอดีมีงานอย่างด่วนนะครับ พอดี ส่งมันแล้วพอดีมันยังไม่ถึง เอ่อเท่าแก่นะครับ ผมมีอุบัติเหตุนะครับ ผมเดี๋ยวให้ดู ก็คือสภาพรถนะครับ ที่ส่งมันไปให้เท่าแก่นะครับ โอ้โหแม่งเต็มเต็มเลยว่ะ เนี่ย ยับหน้าเลยนะครับ งัดขึ้นเลย ครับ งานด่วนแล้วที่เราจะต้องทำ เป็นมันแครอทนะครับ ประมาณห้าตันได้ เดี๋ยวดิ
อ๋อพอห้า
อันนี้ปากขาดไหม
ถอยอีกไหมพี่
ถอยสักหน่อยนึงก็ได้
ถอยปิดปิดท้ายเลยไหมล่ะ
ไม่ไม่ ไม่เดี๋ยว
ปิดท้ายแล้วก็ถอยชิดอีกมันจะได้ไม่ห่าง
โอเค ปิดไว้ก่อน
โอ้ยนี่แบกรออยู่เว้ย
ไม่เป็นไรรอมันมีคนช่วยข้างบนอยู่ เออ อ่าอ่าเดี๋ยว ครับถอยอีก โอ้
ปิดเลย เปิดเหรอ
เปิดแล้วนะ
เปิดเปิดชนกันเลย
หมดไหมหลังเตาเลยเนาะ หลังเตาข้างหลังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อนสิ
โอ้ถ่ายพี่ได้เลย
แม่งเลย
ผู้ใดมักปาก
โอ้โห ก็เย็นแล้ว นะครับเพิ่งขึ้นเสร็จ โหฮะ รถ จุไปหกตันครับ ครับให้ดู รถ ข้างบนเรียงที่สวยนะข้างบนน่ะ ข้างบนเรียงที่สวย ครับตอนนี้ ใกล้จะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับอันนี้แถมท้ายนิดนึงแถมท้ายนิดนึงนะครับ ในการเอารถขึ้น ครับผมสวัสดีครับผม เสร็จครับผม นะครับทอยมันขึ้นอีกคันหนึ่งเนื่องจากรถชนกันเป็นอุบัติเหตุนะครับผม ตั้งแต่บ่ายสามครึ่งรถมาตอนห้าโมง <laughs> ครับผม หกตันครับคันนี้จริงๆรถล่องจุได้ไม่เยอะแต่คันนี้รถพิเศษโอเคครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นะครับ เหนื่อยสงสัยต้องไปกินน้ำมะขามแล้ว